สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีกุมนะ ประจำเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะคะ เรามาดูกันว่าคนโสดชาวกุมนะ จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจหรือเปล่านะคะ ในเดือนนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ เก้าดาบ อืม ราศีกุมกำลังเครียดอะไรอยู่นะ Nine of Cups สี่เหรียญ ห้าดาบ เก้าเหรียญ Queen of Pentacles The High Priestess The Sun The Hermit สี่ดาบ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ คนโสดชาวกุมนะคะ ไพ่พลังงานของคุณนะ คือเก้า เก้าดาบนะคะ เก้าดาบเข้ามานะ เหมือนกับตัวคุณเองนะคะ ยังไม่ลืมความรักครั้งเก่าในอดีตที่เจ็บปวดที่ผิดหวังมานะ มันเหมือนกับว่าแผลใจแผลในใจคุณน่ะ มันยังฝังอยู่ มันยังตราตรึงอยู่ในใจคุณนะคะ จนคุณแบบมีความเศร้าอ่ะ มีความที่จิตใจคุณไม่ move on จากความสัมพันธ์เดิมนะ หรืออีกในนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเครียดกับการงานกับการเงินนะ อ่า เพราะว่าพลังงานขึ้นมาได้ทั้งสองทางนะคะ King of Cup นะ แล้วก็ อ่า สี่เหรียญเข้ามานะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองก็โหยหาความรักนะ แต่ตัวคุณเองก็สามารถที่จะกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ดูแลตัวเองใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลตัวเอง แล้วก็ เอ่อ ใส่ใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ห้าดาบอย่างที่ Mika บอกนะ มองว่าเป็นเรื่องงานที่คุณเครียดเหมือนกับคุณมีงานล้นมือมีงานที่ต้องจัดการเป็นระวิงเลยนะ จนตัวคุณเองอ่ะไม่ว่างที่จะเปิดใจให้กับใครไม่ว่างที่จะได้พบได้คุยกับใครนะคะ เก้าเหรียญเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองรู้สึกว่าการงานการเงินการเงินน่ะมั่นคงขึ้น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองมีเสน่ห์เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะอาจจะแอบหลงตัวเองนะคะ ว่าช่วงนี้ตัวคุณเองฮอตนะ เพราะว่าอาจจะมีคนเข้ามาดิวกับคุณถึงสองคนหรือว่า คุณมองใครไว้สองคนนะ โดยที่ว่าตัวคุณเองแอบชอบแอบมองเขาอยู่แล้วแบบ เหมือนยังตัดสินใจไม่ได้อะว่าจะเปิดใจคบใครดีนะคะ เพราะว่ามีพลังงานของ The High Priestess นะ แล้วก็ The Hermit เข้ามานะคะ เขาจะเป็นพลังงานของชาวราศีมีนและชาวราศีกันนะ เหมือนกับคุณได้พบได้เจอคนสองราศีนี้หรือว่าคนที่มีบุคลิกตรงกับสองราศีนี้นะคะ แล้วคุณยังทำใจไม่ได้ คุณยังเลือกไม่ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณเก็บไว้ในใจ คุณคิดอยู่ในใจนะ เพราะว่า The High Priestess เข้ามาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ความรักแบบ ที่ยังแอบซ่อน ที่ยังอึมครึมไม่ชัดเจน ที่ยังไม่สามารถจะเปิดเผยได้นะ ก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณกับเขาได้ดีลกันแล้วนะ แล้วยังไม่สามารถที่จะ บอกกับใครได้ยังไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้นะ เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจน เขายังไม่ทำอะไรให้มันชัดเจนนะ Queen of Pentacles คุณรอความรัก คุณรอให้เขาเปิดใจรับรักคุณ คุณรอให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคง The Sun นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบได้เจอเขาแน่นอนนะ คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อ่า แล้วก็ชาวราศีกุมในหลายๆคนนะ มีคุณมีเกณฑ์ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะ คนที่คุณเจอนะคะ เขาจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ จะเป็นคนที่บุคลิกดูแบบเป็นผู้ใหญ่ ความรักความสัมพันธ์ไม่หวานไม่โรแมนติกนะคะ จะเป็นคนที่นิ่งๆ แต่คุณสามารถที่จะเปิดเผยแล้วก็เปิดใจคุยได้ แล้วก็สามารถปรึกษาเขาได้ทุกเรื่องนะ คนคนนี้นะคะ สี่ดาบเข้ามาอย่างที่ Mika บอกนะว่าพลังงานความรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานความรักแบบ ความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์แบบรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบอึมครึมนะคะ จนตัวคุณเองก็เหมือนกับอยากอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งอ่ะ เพื่อจะใช้ความคิดนะ ไตร่ตรองดูว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆไหมนะ อืม โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณกับเขานะ ดูว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ เขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะคะ Queen of Pentacles สิบเหรียญ The Hanged Man เจ็ดถ้วย สองถ้วย The Emperor ห้าถ้วย หกถ้วย Nine of Swords และ Eight of Swords โอเคค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะได้เจอนะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะ เพราะว่ามี The Emperor เข้ามาแล้วก็มีหกถ้วยเข้ามานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นคู่รักที่ต่างวัยกันนะ ถามว่าเขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะ แต่ถึงขั้นที่จะรักปักใจไหม มองว่ามันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ถามว่าเขาถูกใจคุณไหม เขาถูกใจ เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณ แล้วเขาก็จะทำทุกอย่างด้วย เพื่อให้คุณเปิดใจยอมรับเขานะ แต่ถามว่าเขามีใครอีกคนไหม ไพ่พลังงานบอกว่าเขามีนะคะ เพราะว่ามีสิบเหรียญขึ้นมานะ The Hanged Man เหมือนเขาก็คิดวิตกกังวล เขาก็ยังกังวลใจอยู่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เหมือนกับเขาคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีพลังงานของเจ็ดถ้วยเข้ามาด้วยนะกำลังคิดเยอะคิดมากเลยนะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังเลือกอะ เหมือนกับ ต้องยอมรับนะคะว่าเขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกหรือหรือไม่นะคะพลังงานอาจจะสลับกันก็ได้คุณอาจจะมองเขาเป็นตัวเลือกก็ได้นะ แต่ถามว่าเขาจริงจังกับคุณไหมเขาจริงจังเขาถูกใจกับคุณไหมเขาถูกใจเพราะว่ามีสองถ้วยเข้ามา สองถ้วยเข้ามาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เจอกันแล้วมันปิ๊งมันใช่มันชอบนะคะ แล้วเป็นคนรักที่ถูกใจอ่ะเหมือนไม่ต้องพูดอะไรเยอะอ่ะแค่มองตากันก็ใช่แค่มองตากันก็แบบ รู้ใจกันเลยนะคะกับคนคนนี้นะ อ่า The Emperor เข้ามาอย่างที่ Mika บอกนะว่าเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ หรือเขาอาจจะวางตัวเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะแล้วก็ ด้วยฐานะทั้งการงานการเงินนะคะมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่ น่าจะอยู่ในระดับผู้บริหารหรือว่าเป็นหัวหน้างานนะคนคนนี้หรือเป็นเจ้าของกิจการนะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานของคนที่ เอ่อน่าเกรงขามแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่แบบ มีความรักที่มั่นคงแต่ไม่โรแมนติกนะหรือจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะคนคนนี้นะ ห้าถ้วยเข้ามานะคะพลังงานของเขายังบอกว่าถึงจะมีรักที่ดีอยู่ตรงหน้าเขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ยังเลือกไม่ได้นะเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้เจอกันแล้วมันอยู่ในขั้นตอนที่กัน ได้เปิดใจคบกันเรียนรู้กันนะคะเพื่อจะได้ตัดสินว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาไหมเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะ Nine of Swords เนี่ยอย่างที่ Mika บอกเลยนะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังตัดสินใจอยู่นะแล้วเขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักความสัมพันธ์นะแล้วถ้าเขาคิดที่จะทำอะไรหรือคิดที่จะตัดสินใจอะไรค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวค่อนข้างที่จะฟันธงนะคะ Eight of Swords ยังไงแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแน่นอนนะ อืมแล้วก็มีเกณฑ์มีแนวโน้มที่จะเป็นทิศทางที่ดีนะคะเพียงแต่ว่ามันเหมือนเป็น อ๋อทางสองทางที่มันยังคู่ขนานไปอยู่นะ อืม เรามาดูพลังงานของเขานะคะว่า เขารักคุณไหมนะเขาจริงจังกับคุณแค่ไหนนะ Mika จะขอเปิดไพ่ให้นะคะ สองเหรียญ สองถ้วยเขารักคุณนะยังไงแล้วเขาก็ขาดคุณไม่ได้ เขาตัดคุณไม่ได้แน่นอน สิบถ้วยอ่ายังไงแล้วนะคะเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะมีทิศทางไปในทางที่ดีเลยนะคะเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะรอเวลาที่มันสุกงอมนะความรักสุกงอมความรักลงตัวนะคะแล้วคุณจะเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่เขาคิดจะสร้างอนาคตร่วมกันแล้วก็คิดถึงเรื่องแต่งงานสร้างครอบครัวร่วมกันเลยนะความรักของคุณทั้งคู่เป็นแบบ infinity นะคะเพราะว่ามีสองเหรียญเข้ามานะคะความรักความสัมพันธ์ให้โกรธกันให้งอนกันแค่ไหนนะก็กลับมา return คืนดีกันแล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะเป็นคู่รักที่ถูกใจกันเป็นคู่รักที่โดนใจกันนะ คบกับเขาแล้วคุณรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขแม้กระทั่งคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ของเอ่อความสัมพันธ์แบบอึมครึมนะแต่คุณก็รู้สึกดีทุกครั้งที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ อ่าโอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาเป็นพลังงานของชาวราศีไหนคะ เขาคนที่คุณจะได้พบได้เจอคนที่คุณจะได้ดีลด้วยนะ เขาจะมีพลังงานของชาวราศีไหนนะ โอเคค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีกุมนะคะ และราศีมีนค่ะ โอเคค่ะสำหรับคนที่คุณจะได้พบได้เจอนะ จะเป็นชาวสามราศีนี้นะคะเขาจะเป็นชาวราศีพิจิก ราศีกุมและราศีมีนนะคะ คนสามราศีนี้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงที่คุณจะได้พบได้เจอได้ดิวด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงแล้วนะคะ มิกะก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วขอให้ความรักสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ